ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits กันเช่นเคย ซึ่งผมกำลังเก็บเงินซื้อบัตรอิเล็กโตอยู่ แต่แน่นอนว่าบัตรอิเล็กโตมันไม่ได้ถูกละเซ่ ตอนนี้ผมก็อยู่เกาะเงือกนั่นเองเกาะเงือกนี่ เป็นหนึ่งในเกาะที่ฟาร์ม ยากหรือฟาร์มง่ายดีอะ แต่ผมก็ง่าย มันก็ง่ายแล้วก็ยากในเวลาเดียวกันนะ แต่ช่างมันเถอะ quest ที่ผม จะทำนั่นก็คือ quest 2 quest นี้แปลว่าได้เงินเยอะดีนะชอบ และตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินซื้อหมัดอิเล็กโตอยู่ ดังนั้นมันถือว่าเป็น อะไรที่ดีดีงามเลย แล้วเขาไปเก็บกล่องเพชรก่อนเพื่อเจอ เขาดูจำได้นะว่ากล่องเพชรมันอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยซึ่งถามว่าผมเจอกล่องเพชรได้ไงหรอคือมันบังเอิญ คือตอนนั้นผมกำลัง เฮ้ย นั่นไงกล่องเพชรโว้ย ของดี กล่องเพชรยังไงล่ะเพชร24 บาท สุดยอด อยู่อันที่3ลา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  ผมอาจจะไม่มีอะไรพูดนะเพราะว่าไม่มีอะไรพูดจริงๆว่า งั้นเราเป็นว่าทุกคนดูสิผลไฟผมโอเคสุดๆเลยนี่แหละ เห็นไหมเฮ้ย นี่ เจ็บมันต้องรอ เห็นไหมมันเท่สุดๆเลยแต่ว่ามันแบบ เดี๋ยวผมจะฆ่าไปต่อ ตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะ โอ้โหผมฆ่ามาจนซื้อสามารถซื้อหมัดอิเล็กโตได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลืมไปเลยว่าผมอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวผมจะบินไปซื้อหมัดอิเล็กโตนะครับ ตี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  นั่นเกาะน้ำไอ้ โอ้ยโทษครับยุงมันมาขวาง เอาแล้วผมต้องบินแต่ว่าผมต้องบินไปเกาะ อะไรนะโอ๊เกาะลอยฟ้า แล้วก่อน ผ่านไป เป็น1 ล้านปีแสงก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปลกใจจริงๆปลาบุกกินเยอะ โอ้ดูสิเกาะเก่า สมัยก่อนนี่เกาะนี้มันโหดมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย แต่ว่าปัจจุบันนี่มันกากขึ้นดี แต่ว่าบอสนี่โหดสุดๆเลย ลาลาลา เอ้ยฮะอีกกี่ปีวะเนี่ยกว่าจะถึง ไฟที่บินช้าสุดๆไปเลยแต่ก็ไม่ได้ช้าปานนั้นนะจริงๆเร็วกว่าเดิน <laughs> วิ่งนะ <laughs> เอ้ย เกาะนั้นเอาเกาะมวย งานแปลว่าไอ้เกาะ พอฟังนั้นมันต้องเป็น แน่นอนแน่นอนมันต้องเป็นเกาะนั้นแน่นอน อะไรเนี่ยเขาพูดอะไรกับเขานะ บัตรเล็กตูเขาจะไป จะฟาร์มอยู่เกาะ ผมจะใช้บ้านวาไปเลย ไอ้ตรงนี้ถ้าเรา save ตรงไหนเนี่ย แล้วพอเรากดตรงนี้มันก็จะวาร์ปไปตรงนั้นให้เราเลยนะครับ ข้าไปต่อซื้อมาอิเล็กโตได้เลยแล้วกันโอ้ข้าไม่ได้บินอยู่โอเค ช่างมันเถอะ โอ้บอสเกิดพี่หลามอาลองเกิดแฮะไม่ดีกว่า ว่าไปจะไปทำไม ไอ้จริงๆก็ไปได้อยู่แหละ แต่รู้อีแต่สงสัยจังเลยทำไมระหว่าง สามารถอัพได้เนี่ย อัพหมัดได้กว่า อัพหมัดได้แหละ โอเคอัพหมัดไม่ได้ ไปรอจอดก่อน <laughs> ลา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  เอาต่อไปอยากให้ผมซื้ออะไร ให้คอมเมนต์มาหรือว่าเขาจะมายกเว้นเขาจะหรือว่าพวกคนจะไป ให้คอมเมนต์ที่ผมนะ นี่ไง เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังจะกลับมาผมซื้อมันอิเล็กโตได้แล้ว โอเคมาเรามาฟาร์มกันเลย โอ้โหมีสักสามมีสามท่าโอเคชิว เยวท่าน้อยกันเนี่ยอยากได้ V2 จังเลยถ้าคนรู้ว่าทำ V2 ยังไงบอกผมด้วยนะครับ เราเควสพีทอันนี้จังฮะ yes รับเควสแล้ว เล็กโต ว่าหมัดเอเล็กโต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่ง เฮ้ย จะไปซื้อหมัดอิเล็กโตมา ฟาร์มหมัดอิเล็กโตดีกว่า Damage แรงเกิน อย่าใช้ที่เทพตายแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหหมัดเล็กโตนี่ฟาร์มยากกันนะเนี่ย ให้ผมไปช่วยฟาร์มหน่อยดีกว่า โอ้โหเราจะไปไหนวะเนี่ย หาเจอละ สามารถ ฟาร์มหมัดเล็กโต เบรอ มีเด็กกำลังจะตายช่วยผมด้วยกำลังจะตาย เอาไปเอาหมัดเอเล็กโตหน่อยดีกว่า เออจะว่าไปลืมเปิดฮาคิดีกว่า เรื่องไม่โคตรแสบตาเลย ไม่ถือสายตาเกินแล้ว โอ้ยดู โอ้หมัดเองเบามาก เปิดหาขี้หน่อย เอาลืมไปเลยอัดคลิปอยู่เพลงนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย